ต่อไปเชิญท่านสุรทิน ตามด้วยท่านวิสุทธิ์ชัยดรุณนะครับ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมสุรทิน พิจารณ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่สสบัญชีรายชื่อ ท่านประธานครับ เรื่องที่ขอหารือท่านประธานเป็นเรื่องใกล้ตัวของนักการเมืองก็คือกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองท่านประธานครับ ปกติแล้วพรบพรรคการเมืองจะมีกองทุนอยู่ในพรบเพื่อช่วยกิจการของพรรคการเมืองนะครับ แต่ทุกวันนี้ปัญหาของพรรคการเมืองเกิดขึ้นเพราะว่า กองทุนที่ช่วยพรรคการเมืองนี้ ทางกองทุนได้เรียกเงินคืนท่านประธานครับ ทั้งฟ้องทั้งเรียกเงินคืนจากพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคเล็กนะครับเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่ง พรรคประชาธิปไตยใหม่ก็เหมือนกันท่านประธานครับ ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายเกิกฤทธิ์แจ้งพรหมมานายวีรพลขวัญเมืองนายเพชรเหมือนพันธ์และนายวิชิตดิษฐประสบ ซึ่งเป็นกรรมการและสมาชิกพรรคประชาธิปไตยใหม่ บอกว่าในระหว่างวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมาท่านประธานครับ กองทุนได้เรียกกรรมการ พรรคการเมืองของประชาธิปไตยใหม่เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาว่า จะเรียกเงินกองทุนคืนของปี 2562 จำนวน 900,000 กว่าบาทท่านประธานครับ พรรคเล็กๆเงินก็ใช้ไปแล้วท่านประธานที่เคารพครับ แต่ทางคณะกรรมการกองทุนพัฒนาพรรคการเมือง นะครับบอกว่าไปใช้ซ้ำซ้อนจะเรียกเงินคืน ก็พรรคเล็กๆอย่างเราก็มีความเดือดร้อนไม่รู้จะพึ่งใครก็พึ่งท่านประธานนี่แหละนะครับเพื่อจะส่งหนังสือไปที่ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง คือท่านอิทธิพรบุญประคองนะครับจะได้ทราบปัญหาว่า เราเดือดร้อน จากกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองนี้เองนะครับ ไม่ใช่เฉพาะพรรคประชาธิปไตยใหม่ท่านประธานที่เคารพทุกพรรคนะครับที่ได้รับเงินกองทุนครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ